คุณศศิพัฒน์ พัชรวิมลวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดอินทราวาส สำนักงานเขตตลิ่งชัน คุณจินารักษ์ แซ่ซิง ผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดรักเครื่องเย็น คุณกมลพร จันทจร ห้างหุ้นส่วนจำกัดพิพัฒน์พรพาณิชย์ คุณปิยวัฒน์ ชาญวรวุฒิ ห้างหุ้นส่วนจำกัดชำนาญกิจ ร้อยเอ็ด คุณณัฐวุฒิ ไวยกิจอเนก ดอกเตอร์ธราเดช มหาปุญญานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกลาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง คุณเฉลิมพล ปันธรัตน์ คุณเฉลิมพลรับสามรางวัลนะครับ มีรางวัลสิงห์ทอง เพชรสุบรรณ และนาคเนศครับ ครับ มีสามรางวัลนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตได้อยู่บนเวทีสักครู่หนึ่งนะครับ มีสิงห์ทอง เพชรสุบรรณ นาคเนศครับ เจ้าหน้าที่ครับ ขอโล่ให้กับคุณเฉลิมพล ปันธรัตน์นะครับ ท่านรับสามรางวัลครับ สิงห์ทอง เพชรสุบรรณ นาคเนศครับ ทางช่างภาพหลัก ช่างภาพหลักนะครับ เรียนแจ้งทุกท่านตอนบันทึกภาพตอนรับรางวัลยืนใกล้กับท่านประธานนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าพอยืนห่างกันภาพที่ได้คือตัวท่านจะอยู่ห่างจากประธาน แล้วก็ตัวท่านก็จะโค้งๆเอียงๆหน่อยภาพออกมาไม่สวยนะครับ ครบนะครับ สาม สามรางวัลนะครับ
ตอนนี้บรรยากาศอยู่ในห้องประชุมนะคะ ดังไม่ได้ค่ะ
ต่อไปนะครับ เรียนเชิญคุณภัควัฒน์ ธรรมครุฑชิต ประธานภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาลแห่งชาติจังหวัดปทุมธานี รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สัญญา เคนาภูมิ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ท่านรับสองรางวัลนะครับ มีสิงห์ทองกับเพชรสุบรรณครับ เจ้าหน้าที่ขอเพชรสุบรรณหน่อยครับ เจ้าหน้าที่ขอโล่เพชรสุวรรณ ด้านบนเวทีนะครับ